ฝันว่าไปทำงานไปแผ่บุญในเรือนจำค่ะ วิญญาณเขาบอกว่าเขาเป็นทุกข์มาก แบบนี้คือเขาต้องการบุญ ก็เลยมาหาเราใช่ไหมคะ
วิญญาณนะ เวลาออกจากร่างนะ จะสุขหรือจะทุกข์มันอยู่ที่อารมณ์สุดท้าย เข้าใจไหมสำคัญสุดอะ เหมือนเวลานอนเนี่ย อารมณ์สุดท้ายจะหลับมันจะฝัน เหมือนกัน เราออกจากร่างไปเนี่ยส่วนใหญ่ มันเจ็บอยู่แล้วมันทุกข์อยู่แล้วเพราะธาตุมันบีบใช่ไหมล่ะ ถ้าเราไม่สวดมนต์ไม่ทำกรรมฐานไว้เนี่ย มันก็เจ็บอะ ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องทุกข์ก็แหละ ทุกข์คือสิ่งที่ทนไม่ได้ มันทนไม่ได้ไม่ต้องทุกข์ ไม่ใช่ทุกข์จากผัวทิ้งเมียทิ้งทุกข์จากแย่งมรดกกันเนี่ยไม่ใช่นะ อันนี้เป็นทุกข์จร ทุกข์หาเรื่องเอง ทุกข์จริงๆทุกข์ออกจากร่างทุกภพทุกชาตินั่นแหละ ชาติในเกิดก็ต้องตายใช่ไหม ตอนเกิดเนี่ยไม่เท่าไหร่ตอนออกเนี่ย สำคัญที่สุดละ เพราะไม่รู้จะไปไหนไง มันเป็นทุกข์อะ ธาตุบีบทุกข์มันทนไม่ได้มันก็ต้องออก เวลาออกไปปั๊บเนี่ย อารมณ์ไหนอะ ทุกข์อะ ออกไปแล้วมันก็ทุกข์อยู่มันเหมือนเรือนจำที่เขาเห็นนั่นแหละ เปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้ เพราะไม่มีธาตุให้เปลี่ยน เหมือนที่เราไปสัพเพ วิญญาณที่มัน ติดโซ่อยู่เมื่อหลายปีมาแล้วที่ เชียงใหม่นี่แหละ คนแถวนั้นไปใกล้ได้ที่ไหนตรงนั้นน่ะ เขาตายติดโซ่อยู่ มันเป็นทุกข์อะ ทำอะไรไม่ได้เลยอะ ตรงนั้นอะทำอะไรไม่ได้แล้ว ใช่ไหม ประมาณนี้เวลาเราไปแล้ว มันก็ไปแล้วไง อารมณ์สุดท้ายไง ที่เขาฝึกฝึกกันอยู่ทุกวันเนี่ย ฝึกให้อารมณ์เคยชิน เคยชินอยู่กับพระไง เราควบคุมมันอยู่ธาตุ ธาตุทั้งสี่เนี่ย เราฝึกจากจากนี้ไปจนวันตายนะ ยังไงก็ออกก่อนไม่ให้มันบีบ เพราะมันรู้อยู่แล้วเนี่ย มันจะอยู่กับเราไม่อยู่รู้นะ เราจะไปอยู่ทำไมล่ะ ก็ไปตามใจ <laughs> ใช่ไหมล่ะเนี่ยที่ท่านให้ฝึกฝึกอยู่เนี่ยท่านบอก ท่านสอนให้ ตายเกิดไง มันมันไม่ได้ น่ากลัวที่ไหน ที่ไปเรียนกับท่านท่านบอกมันน่ากลัวที่ไหนเกิดตายเนี่ย มันเป็นธรรมชาติท่านบอก เองเกิดเองก็ต้องตาย เองตายแล้วเองก็ต้องเกิดเนี่ย เองก็ต้องฝึก ฝึกเตรียม การเวียนว่ายตายเกิดใช่ไหมเออถ้าไม่ฝึก ไม่ได้ เองก็ไปตามกรรม คืออารมณ์สุดท้าย โลกวิญญาณมันเป็นโลกที่ลำบากกว่าโลกมนุษย์ ถ้าเราเห็นแล้วเนี่ยลำบากมากเลย นั่นแหละเวลาเราไปสัพเพเขาต้องขอเรานะใช่ไหมเออ บางทีขอไม่ได้ก็ตามไปตามความฝันนี่อ่ะ ขอในความฝันเพราะเขาเป็นทุกข์มาก นี่เราถึงได้สวดมนต์นะ เราสวดมนต์เนี่ย พุทธมนต์มาที่เรานะลองดูคิดดูที่ว่าสว่างนะสว่าง วิญญาณแถวบ้านเรานะ มันก็มาสวดกับเราไง ตอนที่ฝึกกับหลวงพ่อนะท่านให้ดูเรื่องนี้โดยตรงเลย ท่านบอกนักบวชเนี่ยนะท่านว่า มันไม่ใช่อยู่ในหนังสือไม่ใช่ไปเรียนหนังสือ นักบวชต้องฝึกเรื่องจิตวิญญาณ ฝึกการเวียนว่ายตายเกิด ฝึกให้เข้าใจ จะไปแนะนำคนอื่นก็ได้ท่านบอก <laughs> มัน มันหนีไม่พ้น ถ้าเราฝึกไว้เนี่ย เราสามารถจะกำหนดทิศทางการเกิดตายได้ไง หนีไม่พ้นอยู่แล้วไง จริงไหม
จริง
จริง
หลวงตาคะแล้วถ้าคนที่ตายเนี่ยเขาตายด้วยอาการไหลตายอยู่ๆก็หลับแล้วก็ไปเลยหรือว่า ตายที่โรงพยาบาลโดยการมีการฉีดยาสลบให้เขาก่อนแบบนี้ค่ะวิญญาณเขาจะไปยังไงคะ
กรรม ตามอายุไข ถ้าหมดอายุก็ไปตามกรรม จะไปพรหมไปเทวดาไปข้างล่างก็คือกรรม ตามอายุไขนั่นแหละ ปัจจุบันเนี่ย คนตายก่อนกำหนด เพราะเหตุอะไร เพราะโรคนี่แหละ โรคมะเร็งเบาหวานความดันหัวใจนี่แหละ ที่มันกินโลกมนุษย์ทุกวันเนี่ย ตายกำหนด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะไม่มียารักษาหรอก โรคเนี่ย มีแต่ทุเลา <laughs> ถ้าเป็นแล้ว <laughs> มันก็ทุกข์ใช่ไหมแม่ชีเออ ทุกข์เป็นทุกข์เป็นกังวลน่ะป่วยอะ ลองคิดดูเนี่ย ทุกข์ตลอดชีวิตนะป่วยนะ งั้นก็อย่าให้มันมาดิ ก็ระวังอาหาร ระวังน้ำระวังอารมณ์ ระวังลมหายใจ ก็สวดมนต์ไว้สิ ให้กระแสจิตเราอยู่กับพุทธมนต์เนี่ย ท่านไม่ได้เอาไปไหน นะพระพุทธเจ้าท่านก็เอาไปไม่ได้ มันอยู่ในโลกนี่ไง ใช่ไหม ท่านสร้างบารมีโอ้ กี่อสงไขยกว่าจะตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าได้ ชาติเดียว เวลาท่านไปท่านก็เอาไม่ได้ไม่ได้เอาไปด้วยนะทิ้งไว้ในโลกเนี่ย ถ้าจิตเราเป็นสายใหญ่กับท่านล่ะ ปลอดภัยไหมปลอดภัย คือธรรมชาติ มันไม่ยากนะสวดมนต์นะ ไม่ยาก
หลวงหลวงตาแล้วถ้าอย่างคนที่มาเป็นนักบวชใหม่ๆอะค่ะโยมเอ็นดูอะค่ะมีอะไรก็เอามาถวายเอามาให้อะไรเงี้ยแล้วเรา
สวด
ไม่กินของเขาเขาจะไม่ได้บุญหรือเปล่าคะ
มันไม่เกี่ยวเขาถวายแล้วก็ได้บุญแล้วจะกินไม่กิน อย่าลืมว่าความรู้สึกทางโลกเนี่ย เรารู้หมดแหละ แต่แม้ตาหูจมูกลิ้นกายตั้งแต่จำความได้มันไม่ชีลองคิดดูดิ จากรูปรสกลิ่นเสียงน่ะ ถามว่าโลกล้วนๆใช่ไหมล่ะ จะเป็นการเรียนหนังสือจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามคือโลกอ่ะ ชินไหมชิน ธรรมะ <laughs> สวดมนต์แค่มองภาพหลวงปู่หรือมองเนี่ยมองเห็นยังเฉยเลย ไม่มีคนรู้สึก ซึ่งภาพเนี่ยหรือภาพเราก็ตามภาพใครก็ตาม ตาเห็นภาพเนี่ย จริงแต่จิตไม่สามารถ รับคลื่นของนามธรรม คือความรู้สึกได้ไง แต่ทางโลกทำไมทำได้อ่ะ มันชินไง ทีนี้ ถ้าเรากราบพระเป็นนะจะบอกเองกราบพระเป็นเนี่ยเอา เองนั่งคุกเข่าปั๊บเองก็มองภาพพระ มองสบายๆ ก็ถวายชีวิตไง พุทธังชีวิตตังเมโปเชมินะขึ้นกรรมฐาน กับ พระพุทธเจ้าเลย กับพระธรรมเลยกับพระสงฆ์เลยถวายชีวะปั๊บช่วงที่กราบปุ๊บเนี่ย ตาเรามองปั๊บหรือหลับตาปุ๊บ ภาพมันก็เข้าไปที่จิต ก็มองเฉยๆนะ เข้าไปที่จิต ก่อนนอนตื่นนอนกราบทุกวัน สัมผัสได้นะพระ ได้นะฮะ มันจะมีความรู้สึกนะ เพราะมันชินไง ตาเห็นภาพปั๊บจิตจะสัมผัสในนามธรรมขนก็จะลุกมั่งภาพท่านก็จะเปลี่ยนโน่นนี่นั่น มันเป็นนามธรรม ง่ายๆแต่มันทำยากหน่อย ใช่ไหมมันต้องไม่ลืมไง เพราะมันเป็นเรื่องใหม่ไม่ใช่เรื่องเก่า เนี่ยเรื่องใหม่แต่โลกก็เรื่องเก่า เรื่องใหม่ในกราบพระเนี่ยนะ ท่านว่าท่านสอนหลวงตาบอกว่าถ้าเองกราบพระเป็นเนี่ย เองจะเข้าใจเรื่องรูปกับนาม เข้าใจเลย เองเห็น มองภาพปั๊บตาเห็นรูปจิตจะสัมผัสด้วยนามธรรม แค่กราบพระทุกวันก่อนนอน แล้วก็ไปกราบตามวัดตามอะไรก็ตาม จากพระ มาเป็นคนแล้วตอนเนี้ย มองแม่ชีปั๊บเห็นรูปแม่ชีเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเลยว่าแม่ชี ความรู้สึกอะไรล่ะ ก็กำหนดได้ ใช่ไหม แม่ชีป่วยก็จะมีความรู้สึกว่าแม่ชีคนนี้ป่วย มันเป็นความรู้สึกมันไม่ใช่มีภาพอะไร นี่คือพุทธศาสตร์ ท่านสอนให้เรา การดำรงชีวิต ให้มันปลอดภัยไง เวลาไปไหน เราก็มีความรู้สึกว่าไม่ไปเราก็จะไม่ไป ใช่ไหมล่ะเรากินเนี่ย เราเห็นแล้วก็แผลที่ แผลกับสัตว์ที่เรากินหรือผักอะไรก็ตาม แผลคนที่เขาทำเราก็จะมีความรู้สึกว่า อันนี้ไม่น่ากิน อันนี้กินได้ประมาณเนี้ย มันเป็นความรู้สึกอะ ทางตาหูจมูกลิ้นกายนั่นแหละ ถ้าเราฝึกจริงๆนะ เราก็มีความรู้สึก เราก็จะไม่ไป มันมันมันมากกว่านั้นท่านบอก เองได้เห็นเขาคุยกันคุยกันเนี่ยเองจะรู้เลยเนี่ย มันไปนี่ไม่ปลอดภัย แต่เองไม่สามารถจะช่วยเขาได้ รู้เฉยๆกันว่า นี่คือพุทธศาสตร์ อ้าวก็ถูกแล้ว มันต้องสวดมนต์ไง สวดมนต์ภาวนาไงห่างจากความรู้สึกทางโลกไง เมื่อกี้เราสวดทุกครั้งเนี่ยสวดชั่วโมงเนี่ย ไม่มีแล้วโลกอะ กายกรรมไม่มีวจีกรรมไม่มี มีกรรมมโนกรรมเล็กๆน้อยๆถ้าเราสวดทุกวันน่ะวันละหลายชั่วโมงล่ะ อะไรจะเกิดขึ้น เราก็ต้องรู้ดิ ในอนาคต เวลาออกจากร่าง จะไปไหนก็ได้ จะเกิดเลยก็ได้ จะไม่เกิดก็ได้เนี่ยกำลังที่ฝึกทุกวันเนี่ย จริงไหมล่ะ จะไปพรหมก็ได้จะเป็นเทวดาก็ได้ เนี่ยแค่กราบพระทุกวันเนี่ยกราบพระ สวดมนต์บ่อยๆห่างบ่อยๆเราก็เตรียมตัวตายไง แล้วก็เตรียมตัวเกิด ใช่ไหม <laughs> นี่จริงนะเรื่องจริงนะเนี่ย เอามีอะไรถาม
ค่ะ ญาติธรรมจากใน เฟซบุ๊ก นะคะถามมานะคะว่าหลวงตาครับ ผีอ่ะผมก็เคยเห็นนะครับมีความเชื่อหลังความตายว่าสุดท้ายก็เอาอะไรไปไม่ได้ แต่ทำไมทำไมใจมันถึงยังอยากไขว่คว้าทางโลกอยู่ครับลาภยศอาชีพ จะทำยังไงให้ตัดจากความอยากทั้งหมดได้ครับ
โอ้ย กี่ภพกี่ชาติแล้ว ท่านบอกค่อยๆทำที่ เนี่ย ยังไงเองก็แก่ <laughs> ยังไงเองก็ตายไม่ต้องรีบหรอกท่านบอกค่อยๆทำไป อย่าไปเร่ง เดี๋ยวมันจะเบลอ อย่าไปเร่ง เพราะเรารู้พื้นฐานเราฐานเราไม่มีจะเร่งไม่ได้หรอก เห็นหลายคนแล้วเร่งอ่ะเบลอทุกคนเข้าโรงพยาบาลทุกคนแหละ เร่งเจ้าให้ได้นะ มันไม่ได้ฝึกจิตเนี่ยมันเหมือนกับฝึกเด็กอะเด็กอ่อนเนี่ยมันก็ค่อยทำไปแต่ว่าค่อยๆเดินไปเดินไปเดินไปอย่าหยุด ก็เหมือนเรานี่แหละหลวงปู่ท่านบอกให้สวดมนต์ ว่างเราก็สวดไง เออกินข้าวเราก็สวด อาบน้ำเราก็สวดใช่ไหมขับรถไปทำงานเราก็สวด เราก็ห่างจากเพลงแล้วเมื่อก่อนเราขับรถก็ฟังเพลงอะไรไม่รู้มั่วหมด ทีนี้เราก็สวดมนต์สวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตาไป มันก็ห่างใช่ไหมล่ะค่อยๆห่างไปบ้านเราก็สวดมนต์แล้วก็นอน ก่อนนอนเราก็สวดให้หลับ แล้วก็ไม่ฝันร้ายแล้วค่อยๆทำไปค่อยๆทำไปจากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปีปีไปเรื่อยๆนะแก่ลงแก่ลงนะ มันต้องเข้าใจแหละ มันไม่เข้าใจมัน ต้องเข้าใจนะพูดถึง ถ้าทำจริงๆนะ ไม่มากก็น้อยอ่ะ เข้าใจแน่ๆเลย จริงไหมล่ะ อย่าไปรีบ รีบมากไม่ได้นะเว้ย
แต่
หายใจไม่ไม่ทัน
แต่มันมีเคสหนึ่งค่ะหลวงตาเขาก็ไม่ได้รีบนะคะแต่เขาตั้งสัจจะที่จะสวดอะค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนอารมณ์มันค้างอะค่ะจะนอนก็นอนไม่หลับจนเริ่มมีอาการเบลอแต่ สัจจะยังไม่ครบเลยค่ะจะต้องทำยังไงคะ
มากเกินไป ตั้งสัจจะมากเกินไป ถอยลงมาหน่อย
ถอยลง
ใช่มันจะมีอาการ บางคน อยากได้ในธุรกิจที่ตัวเองทำนะไปที่ทำ อธิษฐานเท่าไหร่รู้ไปวันนั้นหนึ่งพันจบ ไม่ได้เรื่องเลยไม่เรื่องเพราะอะไร นับอย่างเดียวเลย แทบ แทบแทบตายเขาว่าเด้อเขาบอกโอ้แทบตายบอกไม่เอาอีกแล้ว เอาสวดแบบสบายๆมันมีพลังงานมากกว่าอันนั้นมันรีบ รีบเกินไป เข้าใจไหม
ถ้าอย่างนั้นแล้ว เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าแค่ไหนคือการพอดีของเรา
รู้ดิตัวเองไม่รู้จักตัวเองนะเป็นไปไม่ได้หรอก รู้ดิ
หลวงตาบอก ขยันก็สวดขี้เกียจก็สวดขี้เกียจนี่ขี้เกียจ อะไรคือขี้เกียจ
ขี้เกียจก็นอนสวดดิ แล้วก็ให้หลับนะ ใช่ไหมขี้เกียจสุดๆนะก็นอนสวดแล้วให้หลับไป
แล้วแล้วถ้าขี้เกียจ นอนสวดแล้วมันก็หลับไปเลยอะค่ะมันไม่สวดอะค่ะ
ก็ไม่เป็นไรเนี่ยคลื่นของจิตมันก็ไปตามพุทธพุทธคุณ ไปตามบทที่เราสวดนั่นแหละ
ค่ะ